คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงลำโพงพกพาแล้วเนี่ยก็มีหลายแบรนด์นะครับที่เดี๋ยวนี้มีการเปิดลายใหม่ๆนะครับเป็นลำโพงพกพามากขึ้นคราวนี้ครับมีรุ่นล่าสุดจากทาง B&O หรือ Bang & Olufsen ซึ่งก็เป็นแบรนด์จากทางเดนมาร์กเลยแบรนด์นี้ได้ในเรื่องของความสวยงามความหรูหราและก็ชื่อชั้นเรื่องเครื่องเสียงของ B&O เนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนและล่าสุดครับคุณผู้ชมเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมานี้เองนะครับทาง B&O ได้ออกลำโพงตัวใหม่ครับ B&O Beolit 20 นั่นเอง ออกมาเมื่อปีที่แล้วแต่ของเนี่ยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อต้นปีนี้เลยนะครับพูดถึงแล้วคุณผู้ชมก็อยากเห็นตัวจริงนะฮะวันนี้นะครับทาง B&O ได้มอบมาให้เราทำการรีวิวนะครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับ B&O Beolit 20 รุ่นนี้นะครับก็มีการพัฒนามาจาก Beolit 17 นะครับที่ออกมาเมื่อปี 2017 ที่ผ่านมานะครับตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมสามารถชาร์จแบตมือถือแบบไร้สายได้wireless charging ได้นี่วางไปปึ้งนะครับนี่คุณผู้ชม ก็จะสามารถชาร์จได้ทันทีส่วนเรื่องของสเปคเป็นยังไงบ้างมาฟังกันเลยครับ สำหรับลำโพง Beolit 20 นะครับก็ได้ดีไซเนอร์อย่างซิซิลีแมนส์ชาวเดนมาร์กออกแบบมาให้เหมือนกับกระเป๋าสุดหรูพกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น High Street Fashion นะครับหรือว่า High End นะเดินเข้าไปในห้างก็ดูหรูหรามีสไตล์ครับมาพร้อม2สีได้แก่สีดำและก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นสีเงินตัดกับสายหนังสีออกแทนๆนั่นเองซึ่งก็ทำให้ตัดกันแล้วดูดีมากๆเป็นมินิมอลนะแต่มันดูไปดูมาเนี่ยก็ถือว่าเรียบหรูมากๆเลยนอกจากนั้นนะครับเสียงเนี่ยยังออกมารอบทิศทางด้วยกำลังขับกว่า 70 วัตต์ มี driver ขนาด 1.5 นิ้ว 3 ตัวนะครับเป็นแบบ full range แล้วก็ตัว woofer นะสำหรับเบสขนาด 5.5 นิ้ว 1 ดอก ส่วน passive radiator นะครับมีอยู่ 2 ดอกนะครับขนาด 4 นิ้วลำโพงตัวนี้ตอบสนองคลื่นความถี่ที่ 37 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียวคุณผู้ชม มาที่เรื่องการเชื่อมต่อกันบ้าง ไร้สายนะครับ เป็น Bluetooth เวอร์ชัน 4.2 นอกจากนั้นยังมี Stereo Pairing Mode นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Beolit 20 หรือว่า Beolit 17 ก็ได้เช่นกัน ส่วนการเชื่อมต่อแบบมีสายนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ไม่ว่าจะเป็น AUX นะ ได้ทั้ง In ทั้ง Out เลย เป็น Mini Jack 3.5 มิลลิเมตรครับคุณผู้ชม ส่วนการชาร์จเนี่ย USB-C การใช้งานสูงสุดเนี่ยตัวนี้ถือว่าพกพาออกไปไหนเนี่ยใช้งานได้ยาวๆครับผม 37 ชั่วโมงนะครับ maximum ในความดังเนี่ยประมาณ 30-40% หรือว่าจะฟังแบบทั่วๆไปเนี่ยก็ได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมง ส่วนน้ำหนักครับสบายๆอยู่ที่ 2.7 กิโลกรัมเท่านั้นระยะเวลาการชาร์จนะครับเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มอิ่มเลยอย่างที่บอกไปนะครับสูงสุด 37 ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนการควบคุมนะครับก็สามารถควบคุมได้จากปุ่มด้านบนเลยนะครับหรือว่าจากมือถือได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็น Play Pause นะฮะ Volume Up Volume Down นะฮะก็สามารถปรับได้เลยตามใจคุณผมชอบสีไหนครับคุณผู้ชมสำหรับสีนี้นะเขามีชื่อเฉพาะด้วยนะครับก็คือ Grey Mist นั่นเองหรือว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยชื่อเฉพาะของเขาก็คือ Black Anthracite ก็อยู่ที่คุณผู้ชมครับว่าชอบดีไซน์ไหน ราคาเปิดตัวครับอยู่ที่ 23,900 บาทนะฮะก็เป็นราคากลางนะครับส่วนท่านใดที่สนใจตอนนี้นะครับเราก็มีเปิดให้จองเช่นกันนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่ Line @avvalue หรือว่าจะ inbox เข้ามาถามเราก็ได้คอมเมนต์เข้ามาก็ได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปฟังเจ้า Beolit 20 ก่อนครับสวัสดีครับ
Vou te contar, meus olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo o amor, é impossível ser feliz sozinho. O resto é mar, é tudo que eu não sei contar.